อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดมแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ถ้ารอจนบัดนั้น ถ้ามัวละลาละลันอาจช้าเล่นสวยเข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินห้าม เธอแจ่มมากไปไหม
สวัสดีค่ะนะคะนี่เรียกได้ว่าปีนี้เป็น ห้าสิบ ปีเขาช่องค่ะรสแท้กาแฟไทยแล้วก็ตอนนี้นะคะวันนี้เราอยู่ที่เขาช่องนะคะคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทยค่ะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนิดนึงนะคะว่าภายในงานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มีอะไรมามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีแล้วก็อีกแปดจังหวัดด้วยค่ะ
ค่ะ เอ่อภายในงานนะคะก็จะมีเล่นเกมนะคะ ก็มีจำหน่ายสินค้า ซึ่งวันนี้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เอ่อหลังจากซื้อสินค้าแล้ว เก้าสิบเก้า บาทจะได้บัตรหนึ่งใบ ในบัตรหนึ่งใบเอาไปเล่นเกม เล่นเกมของเล่นเกมได้ สาม เกม รับกาแฟแล้วก็เข้าร่วมงานค่ะ
โอ้โหนะคะแต่ว่าเข้าร่วมงานนะคะด้านในก็จะมีคอนเสิร์ตค่ะพี่บี้สุกฤษฎิ์นั่นเองหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมีกาแฟเขาช่องรสแท้กาแฟไทยเนี่ยในส่วนของ Coffee Mix มาดูหลายรสชาติเลยนะคะแล้วแต่ว่าท่านใดที่จะสนอกสนใจค่ะแล้วก็บอกได้เลยว่าทุกท่านนะคะจะได้สิทธิพิเศษ วี ไอ พี เพียงแค่ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนของ Coffee Mix ของเขาช่องราคาเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาททุกเก้าสิบเก้าบาทก็จะได้หนึ่งใบนะคะร่วมเล่นเกมค่ะแล้วก็รับกาแฟ หนึ่งพัน ถ้วยสำหรับท่านใดเนี่ยที่มาก่อนก็ได้ก่อนเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆค่ะสำหรับเขาช่องรถแฟรถแท้กาแฟไทยนะคะกับห้าสิบปีค่ะวันนี้คุณแม่ซื้อไปเท่าไหร่คะเนี่ย
สองชุดอะค่ะ
สองชุดนะคะ ซื้อ Coffee Five ไปสองชุดเลย โอ้โห
ซื้อของคาปูชิโน่อ่า
วันนี้ทำไมถึงสนใจ Coffee Five คะ
ก็อยากดูแลสุขภาพด้วย
นี่นะคะถึงจะเป็น
กาแฟอยู่แล้ว
ชอบทานกาแฟนะคะ แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้สนุกกับกิจกรรมดีๆนะคะ กับเขาช่อง ห้าสิบ ปีนะคะรสแท้กาแฟไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลำพึงค่ะ
คุณแม่รำพึง คุณแม่รำพึงอาอยู่ที่ชลบุรีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อยู่ค่ะ
วันนี้รับทราบข่าวสารยังไงเอ่ย
ก็ก็ติดป้ายดูป้าย
ดูป้ายมาแสดงว่ามีการ พี อาร์ ดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ตั้งใจมาซื้ออ่า Coffee Mix ของเขาช่องหรือว่าตั้งใจมาดูพี่บี้คะ
ก็มามาทั้งสองอย่าง
ปกตินี่ทานกาแฟเขาช่องมานานแล้วประมาณกี่ปีแล้วคะ รู้จักเขาช่องมากี่ปีแล้วคะคุณแม่
ก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ ห้าสิบ เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนเลยว่ามีกิจกรรมดีๆนะคะ มามอบให้กับชาวจังหวัดชลบุรีในวันนี้ด้วยนะคะ กับคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทย ด้านในคุณแม่ได้บัตร วี ไอ พี หรือยังเอ่ย
ได้ได้
ได้กี่ใบไหนคุณแม่โชว์นิดนึง นี่บัตร วี ไอ พี นะคะ คุณแม่ได้หลายใบเลยทีเดียว แล้วก็วันนี้คุณแม่ทราบไหมคะว่ามีลุ้นรับโชคด้านในด้วยอทองคำมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท ห้า รางวัล คิดว่าวันนี้จะได้สักกี่รางวัลคะคุณแม่ คิดว่าวันนี้เราจะได้รางวัลไหม
สักรางวัลก็ยังดี
อ่าสักรางวัลก็ยังดีนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแม่ได้รางวัลนะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดกับคุณพี่สุกฤตแล้วก็คุณฟ้าชันสอนด้วยนะคะ ยังไงขอให้สนุกกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่งานเขาช่องคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้เป็นจังหวัดแรกเลยนะคะที่เราจะมาแจกทองกันนะคะสำหรับชิ้นส่วนที่ทางบ้านได้ส่งมาชิงโชคกันนะคะ ก็อยู่หน้าเวทีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีผู้โชคดีที่อยู่ในงานวันนี้นะคะ ที่จะได้รับโชคไปนะคะ รวมถึงเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตของฟ้านะคะ แล้วก็ของพี่บีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ฟ้าก็กำลังรออยู่นะคะ หลังจากนี้ก็จะได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนะคะ ก็ตอนนี้ก็กินกาแฟรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีกาแฟให้กินนะคะ มีกาแฟทุกชนิดเลยนะคะของเขาช่องนะคะ แจกอยู่ในงานด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมากินกาแฟอร่อยๆนะคะ มีจำนวนถึงเป็นพันแก้วทีเดียวนะคะ เรียกว่ากินกันไม่หมดเลยทีเดียวนะคะ ก็อยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้มาในจังหวัดนี้นะคะว่าเรามีอีกถึง แปด จังหวัดทีเดียวนะคะเออรวมจังหวัดนี้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นในงานก็ยังมีการแจกของรางวัลนะคะ มีเกมต่างๆนะคะ อย่างที่อย่างที่เห็นกันอยู่ด้านหลังนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมเสริมๆนะคะ ที่เรานำมาให้ลูกค้าทุกท่านนะผู้ที่กินเขาช่องทุกท่านนะคะ อยากให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ นอกจากนั้นอยากให้ได้ทองกลับบ้านกันไปด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ และใครที่ชอบพี่บี้นะคะ ชอบฟ้านะคะหรือแล้วก็ใครที่ ชอบกินกาแฟนะคะพลาดงานนี้ไม่ได้นะคะ อยากให้มาร่วมงานกันนะคะ แล้วเจอกันนะ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โว้โอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ถ้ารอจนบัดนั้น ถ้ามัวละลาละลันอาจช้าเล่นสวยเข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินห้า เธอแจมมากไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายลาลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับ
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คุณใครคะ
สวัสดีครับ คุณมุจลินใช่ไหมครับ คุณมุจรินแก้วสำริดใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณมุจลินแก้วสำริดผมโทรมาจากคอนเสิร์ตเขาช่องพารวยลุ้นล้านทั่วไทย คุณได้รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามแสนบาท
แจมแจดำแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้ วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม โอ้บัตรนั้นบัตรนาวไอ้ฝ่าวแล้วเนื้อคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอนูเอชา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 จะช้าไม่ได้แล้ว จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจแดมแจมว้าว